สวัสดีครับกลับมากับ PojEed Channel นะครับที่โฮจิมินห์ซิตี้นะครับก่อนอื่นก็ขอให้ทุกท่านกดติดตามหรือกด Subscribe ให้กับทางช่องด้วย ก็จะเป็นพระคุณยิ่งเลยนะครับ วันนี้ผมจะเสนอว่าไปกินอะไรดีเนาะในที่โฮจิมินห์ซิตี้นะครับก็มีเสนออยู่2ร้านร้านเฝอที่หากินทั่วๆไป แล้วก็อีกร้านหนึ่ง recommend เลยนะครับเชิญชมครับ
มื้อแรกที่โฮจิมินห์นะครับเรามากินเฝอกันก่อนเลยเจ้าดังที่โฮจิมินห์นะครับผมยังไม่ได้ดูชื่อร้าน ร้านนี้เขาขายทั้งเนื้อและไก่นะครับผมสั่งเป็นเฝอไก่ แยกสั่งเป็นเฝอเนื้อนะครับ ผมกับ น้องอิงนะครับและอาสาเจกก็เฝอเนื้อเหมือนกันแต่แบบแห้งกับแบบ น้ำนะครับ ยีดก็ไก่ นะครับนี่ อร่อยไหมยีด รีวิวหน่อยสิ ไม่เอาอีก ไม่รีวิวไอ้คุ้งแสบปะ พยักหน้า
ครับกับร้านที่2เป็นร้านพิซซ่านะครับเป็นสไตล์ Italian food นะครับซึ่งเป็น ร้านที่มีความ popular มากแล้วก็ดังมากแล้วก็เป็นร้านที่มีการรีวิวมากที่สุดในโฮจิมินห์เลยนะครับมีบรรยากาศที่ดีมากนะครับพิซซ่าและอาหารอิตาเลียนทุกอย่างเลยที่ผมแนะนำร้านนี้ผมขอ recommend เลยนะครับเพราะว่าใน Google เนี่ยแนะนำได้ดีมากเลยนะครับตรงนี้น่าสนใจครับ
พริกกันย่านะครับ นี่น้องเขา ครับแล้วนี่คือสเต็กนะครับสเต็กเนื้อ medium rare ไม่ใช่ไม่น่าจะ rare เลยใช่ไหมฮะน่าจะ rare เลยนะครับ
Medium rare
น่า medium rare แล้วเป็นเนื้อ
Medium rare
อะไรเนื้อบากิวอ่ะหรือว่าเนื้อ
เนื้อพิกันย่า
เนื้ออะไรย่าๆนะ พริกกันย่านะครับโอ้โห นี่น้องเขารังสรรค์มานะครับจากร้านพิซซ่า 4P นะครับหรือ 4P นะครับ นี่ก็สุดยอดนะครับที่นี่ผม recommend เลยนะครับ ผมหลายเมนูที่ไม่ได้อัดแล้วก็อัดแล้วก็ดันไม่ได้กดอัดโอ้โหผมเสียดายมากเลยเดี๋ยว
รูปให้นะคะ
<laughs> ส่งรูปให้เดี๋ยวให้น้องหงลองชิมแล้วเราจะรีวิวกันนะครับกับอะไรนะสเต็กอะไรนะ
สเต็กพิคันย่า
พิคันย่า
เป็นเนื้อส่วนพิคันย่า
ของประเทศอะไรรู้ไหม
ปกติแล้วเขาเรียกประเทศอะไรนะส่วนพิคันย่าที่เขากินเนี่ย ประเทศอะไรกินจำไม่ได้แล้ว
ดูเนื้อชิ้นใกล้ๆเลยนะครับนี่
เราก็จะกินชิ้นขอบเพราะว่ามันแดงเกินไป
จะกินไม่ได้เหมือนกัน
เหรอ กินอันนี้ขอกินแบบยังไม่ใส่ซอส
มันฝรั่งหน้าตาดีมากเลยอ่ะ
รอ original นะครับนี่ original เลยครับ น้องหงชิมไปแล้วหนึ่งชิ้นนะครับ น้อง
ไม่ได้แรงมาก
กินเนื้อไม่ได้แรงมาก
หอมหอม burn มีชิ้นขอบอีกไหมกินไม่ได้
แล้วก็ ข้าวโพด เป็นแบบเผาเนาะ
ใช่ค่ะ
ข้าวโพดเผาก็หอม
แล้วก็เป็น mini potato
mini potato
กินริวแรงมาก ดีมาก
ร้านนี้เขาใส่ใจมากเลยนะครับร้านนี้ถ้าใคร จานนี้600กว่าบาทนะครับแล้วก็เป็นจานที่ผมว่าใครมา ฮอก มาโฮจิมินห์แล้วไม่มาร้านนี้นะครับอย่ามาเลยนะครับถ้าเกิดไม่มาที่นี่นะครับอย่ามาเลย นะครับสุดยอดห้องน้ำนี่ผมไม่อยากพูดเลยคุณต้องไปชมกันเองเพราะว่าผมไม่สามารถเข้าได้ห้องน้ำผู้หญิงเนี่ยต้องให้น้องๆผู้หญิงเขาเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่าสุดยอดแค่ไหนโอ้โหสุดยอดจริงๆ
เข้าไปในห้องน้ำเขามี cotton bud ค่ะมีแบบ carefree สำหรับผู้หญิงนะคะมีแบบที่แบบซับน้ำมัน มีน้ำยาบ้วนปาก
ปาก
มี
มี body mist
มีสเปรย์ฉีดเผื่อตัวเหม็น
โอ้โห
มีทุกอย่างที่แบบผู้หญิงกลัวแบบ ที่ต้องการอ่ะมีหมดเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับที่นี่ ทรัฟเฟิลนะครับที่สั่งจากร้านพิซซ่า 4P นะครับที่เมืองโฮจิมินห์โอ้โหนี่เป็นความ งาม <laughs> ของขนมทรัฟเฟิลนะครับวันนี้ โอ้โหเป็นร้านที่ใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างเลยนะครับวันนี้ได้มาชิม
ครับพอ main course เสร็จก็ของหวานนะครับนี่ก็ camera is first เลยนะครับนี่ผมต้องใช้กล้องน้องๆที่ถ่ายมาไว้ก่อนแล้วก็เสนอนะครับแต่ว่าก็มีอันที่รีวิวบ้างไม่ได้รีวิวบ้างก็ต้องขออภัยครับ
ทีรามิสุนะครับหน้าตาแบบนี้นะครับ ที่โฮจิมินห์ซิตี้นะครับ น้องหงและน้องอิงนะครับกับ เกียกนะครับ เป็น ของหวานตบท้ายนะครับหลังจากที่เรามาชิมทั้งพิซซ่าสเต็ก นะครับแล้วก็
หอมจังเลยหอม
หลายๆอย่าง ถือว่าโคตรดีโคตรๆนะครับ <laughs> ไม่ใช่ดีธรรมดาเพราะว่าได้ คะแนนรีวิวมา 4.8 คะแนนจาก
พรุ่งนี้ปวดท้องแน่เลยอ่ะ
8,000 กว่ารายนะครับ
นมเยอะมากเลยวันนี้
ตรงนี้บรรยากาศร้าน
ระวังไอนะ
โคตรจะแบบอิตาเลียนมากเลยนะครับ อิตาเลียนมากนะครับ
นั่นแหละมันไอมัน
แล้วก็ ชาวต่างชาติเข้ามาพักที่นี่นะครับแล้วก็มาชิมที่นี่เยอะมากเลยนะครับ โอ้เป็น ร้านที่
โอเคแต่ก็
ถ้ามาไม่ได้จองเนี่ยต้องคอยคิวค่อนข้างจะ
ต้องราด
นานนะครับน้องหงกับเกียกนะครับกับอิงมา
ไหนอ่ะ
คอยประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผม
ได้น้ำผึ้งปะ แห้งไปหน่อย
ตามมาทีหลังนะครับมากินพิซซ่าทันพอดีนะครับอร่อยมากเลยนะครับ
แต่ก็
เป็นไงครับอันนี้เป็นไงรสชาติ
ละมุนนะ
อันนี้ของหวานก็คือก็โอเคค่ะไม่ได้แบบว้าวขนาดอาหารอะไรเงี้ยแต่ว่า
แต่ก็ละมุน
โอเคค่ะ แต่ว่ามันมีของหวานหลายอย่างมากนะคะอันนี้เราทำแค่ทีรามิสุ ที่บอกนะคะ ห้องน้ำหญิงก็คือดีมากค่ะ นี่มี กระดาษซับมัน นะคะ แล้วก็มี ตัวนี้ ยางมัดผมนะคะ แล้วก็เป็นแคร์ฟรีสำหรับผู้หญิงนะคะ แล้วก็ตัวนี้ ก็เป็น มีไม้จิ้มฟัน แล้วก็cotton bud เหล่านี้ก็คือดีมาก มี body mist ให้ มี น้ำยาบ้วนปาก แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ คือสรุปรวมๆคือโว้ว แล้วก็มีนี่ค่ะ ให้รีวิวให้ด้วยว่าแบบพนักงานตรงนี้คือพอใจไหมห้องน้ำสะอาดหรือเปล่า
ครับในห้องน้ำนะครับโอ้โหเขาจะความสะอาดสุดยอดนะครับ มีไดร์ให้ นะครับ แล้วก็มีเครื่องประทิน นะครับ มีอ่างล้างมือโอ้โหทุกอย่างให้ครบเลยนะครับ สุดยอดของห้องน้ำนะครับ ในร้านพิซซ่า นะครับพิซซ่า 4P นะครับ ที่โฮจิมินห์นะครับ
อีกหนึ่งสิ่งคือมีไดร์เป่าผมด้วยค่ะ เพิ่งเห็นเลย